นี่เลยครับพี่น้องเนาะทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาลงมาดูไม้พุ่มนะครับ เป็นยาสมุนไพรชั้นเลิศเลยนะครับ พี่น้องอยู่ในแถบภาคอีสานและภาคอื่น ก็เยอะนะครับ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นเอี้ยงนานะครับ หรือเอี้ยงไม้นาก็ว่าได้นะครับ ผมจะเรียกสั้นๆนะ ผมจะเรียกว่าต้นเอี้ยงนานะ มาดูนะครับว่าลักษณะต้นลักษณะใบเขาจะเป็นยังไงเนาะลักษณะใบก็จะเป็นใบแหลมๆอย่างนี้แหละครับ คล้ายๆใบข่าใบ ขิงอะไรประมาณนี้นะครับตระกูลในตระกูลคล้ายๆกันนะครับ พืช ชนิดนี้นะครับ ต้นเอี้ยงไม้นาเนาะ มาดูนะครับลักษณะลำต้นข้อที่ยังไม่แก่เนาะจะเป็นใบหุ้มขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จะเป็น มีใบแตกออกอย่างนี้เนาะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะผมก็ไม่รู้เนาะถ้าจะเป็นต้นไม้เขาก็จะเรียกก้านนะครับ ก้านแล้วก็ออกใบ อันนี้มันเป็นคล้ายๆใบอ้อยนะครับ พี่น้องเคยเห็นอ้อยไหมลำอ้อยมันจะมีใบหุ้มลำต้นออกมานะครับ อย่างนี้เลยเนาะ มาดูนะครับลักษณะโดยรวมๆนะครับต้นเอี้ยงไม้นาลักษณะ ช่อดอกของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นกระตุกกระติดนะครับ <laughs> เป็นขรุขระนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดอกของเขาก็จะสีขาวเนาะสำหรับต้นเอี้ยงไม้นาเนาะ คนสมัยก่อนนะครับจะนิยมเนาะเอาต้นเอี้ยงไม้นานี่แหละมาปลูกไว้ประดับตามบ้านและมาปลูกไว้ข้างบ้านเพื่อได้เป็นสมุนไพรนะครับ ต้นเอี้ยงไม้นานะครับเป็นสมุนไพรที่นะครับ มีคุณประโยชน์สูงมากเลยนะครับ ไปดูนะครับสรรพคุณทางยาของต้นเอี้ยงไม้นากันบ้างนะครับ ว่าต้นเอี้ยงไม้นาจะมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ มาดูสรรพคุณทางยากันบ้างครับ พี่น้องทีนี้ ชาวม้งเนาะ จะใช้เหง้าใต้ดินนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยารักษาโรคความดันโลหิตต่ำนะครับ ส่วนพี่น้องชาวไทยใหญ่เช่นกันเนาะจะนำรากของเขามาต้มหรือมาดองกับเหล้านะ เป็นยาบำรุงกำลังชั้นดีเลยนะครับ อันนี้ใช้พี่น้องชาวไทยใหญ่เนาะ ตำรายาสมุนไพรนะครับสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจะนำ รากของเขานะครับ มาเข้ายาเพื่อไปรักษาโรคให้กับ เด็กนะครับที่เป็นโรคสางตางขโมยนะครับสำหรับโรคใครที่เป็นโรคสางตางขโมยพี่น้องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จะนิยมนำมาเข้ายากันเนาะ ใบมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไอนะครับ หรือแก้ไข้ได้นะครับ รากใช้เป็นยาแก้ไข้หวัดได้เช่นกันเนาะ ส่วน รากในกรณีอื่นๆนะครับ รากมีรสขมเมาเนาะมีสรรพคุณทางยานะครับ ช่วยแก้อาการไอเรื้อรังและขับเสมหะได้นะ หมอยาบางพื้นที่จะใช้ใบเอี้ยงไม้นานี่แหละครับ กับใบเป้าใหญ่นำมาซอยตากแห้งอย่าง ละเท่าๆกันนะครับนำมาม้วนยาสูบบุหรี่รักษาโรคริดสีดวงจมูกนะครับ ใครที่เป็นโรคริดสีดวงจมูกนะครับ สามารถนำไปตากแห้ง ผสมกับใบเป้าใหญ่ พี่น้องรู้จักต้นเป้าใหญ่ไหมครับ นั่นแหละนะครับ ผสมกันแล้วก็ ตากให้แห้งแล้วก็มาม้วนสูบเหมือน เป็นบุหรี่ได้นะครับ ส่วนน้ำคั้นเนาะจากลำต้นนะครับ เป็นยารักษาโรคบิดได้นะ น้ำคั้นจากลำต้นนะครับ ย้ำเลยนะครับ ช่วยแก้อาการท้องผูกเป็นประจำเดือนนะครับ ต้นตลอดถึงรากเลยนะครับ ช่วยในการย่อยอาหารได้ดีด้วยนะครับ เหง้านำมาตำพอกบริเวณสะดือเป็นยารักษาโรคท้องมารได้ด้วยนะครับ เหง้าใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาสมานแผลภายในนะครับ เหง้ามีสรรพคุณเป็นยาถ่ายยาแก้พยาธินะครับฆ่าพยาธิได้นะครับ ใครที่เป็นพยาธินะครับ คั้นน้ำจากเหง้าสดมีฤทธิ์เป็นยาถ่ายอย่างแรงได้นะครับ อันนี้ใครที่ไม่ถ่ายเลยนะครับ นำนะครับเหง้าของเขามาคั้นน้ำดื่มนะครับ จะเป็นยาถ่าย แบบรุนแรงได้เลยนะครับ รากมีสรรพคุณเป็นยาขับพยาธินะครับ เหง้ามีรสขมเมามีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะได้ด้วยเช่นกันนะครับ ใช้ลำต้นนะครับนำ มาต้มกับน้ำดื่มเนาะเป็นยา ขับปัสสาวะแก้อาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะครับ หรือใช้ลำต้นนำมา รับประทานสดเป็นยาแก้นิ่วในไต ได้ด้วยนะครับ ช่วยแก้โรคติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะครับ น้ำนะครับคั้นจากเหง้าสดนะครับ ใช้เป็นยารักษาโรคฟิลิสนะฮะ ต้นตลอดถึงรากมีสรรพคุณเป็นยาสมานมดลูกได้ด้วยนะครับ เหง้าด้วยนะครับมีสรรพคุณนะครับ ช่วยแก้อาการตกขาวของสตรีได้ด้วยนะครับ อันนี้ในกรณีเหง้านะครับ เหง้าใช้ต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาช่วยบำรุงมดลูกนะครับ ให้มดลูกดีได้ด้วยนะครับ รากมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นความต้องการทางเพศได้นะครับสำหรับใครที่สมรรถภาพทางเพศเสื่อมนะครับ ผู้ชายนะครับสามารถนำรากของเขา มาช่วยกระตุ้นได้นะครับ มาต้มน้ำดื่มได้ด้วยนะครับ ช่วยแก้อาการนะครับ บวมน้ำ รากใช้เป็นยาขมฝาดสมานนะครับ รากใช้นะครับ เป็นยารักษาพิษงู กัดได้ด้วยนะครับ ใครที่โดนงูกัดนะครับนำรากของเขาไปตำๆแล้วก็พอกตรงบริเวณงูกัดได้นะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้เองนะครับ ควรไปโรงพยาบาลนะครับ ถ้าโดนงูกัดนะครับ อันนี้ตำรายาพื้นบ้านคนสมัยก่อนว่าอย่างนั้นนะครับ รากใช้เป็นยาแก้โรคผิวหนังนะครับ นี่นะครับสำหรับสรรพคุณทางยาของต้นเอี้ยงหมายนานี่เยอะมากเลยนะครับ พูดวันหนึ่งก็ไม่หมดนะครับ อันนี้ผมก็เอาส่วนย่อยๆของต้นเอี้ยงไม้นานะครับสรรพคุณของเอี้ยงไม้นามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่ามีสรรพคุณทางยาและมีประโยชน์ข้อดีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนประโยชน์นะครับ ต้นเอี้ยงไม้นายอดของเขาสามารถกินได้นะครับ ทานได้ปกตินะครับ กินกับแจ่วนะครับ เป็นยาชั้นดีเลยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืช ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ